เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องอานิสงส์ของการทำทาน ด้วยความศรัทธาพวกเราทั้งหลายอาจดูเหมือนกับคนทั่วไป แต่ในความเหมือนนั้น มีความไม่เหมือนอยู่ภายในก็คือคำว่าศรัทธา คือความเชื่อในผลของการให้ทาน เพราะคำว่าศรัทธาจึงนำพวกเราทั้งหลาย มาที่นี้มาเพื่อบำเพ็ญทานกุศล ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นแล้วกับจิตใจผู้ใด ผู้มีบุญจะสอนตนเอง ให้รักษาศรัทธาให้มั่นคง ไม่คลอนแคลน ผู้มีศรัทธาไม่มั่นคง เมื่อทำบุญแล้วก็เกิดความวิตกว่าอุปสรรคในชีวิต ทำบุญไปแล้วทำไมบุญไม่ช่วย ส่วนผู้มีความศรัทธามั่นคง เมื่อทำบุญแล้วแม้นเกิดอุปสรรคขึ้นมาในชีวิตสักเพียงใดก็ตาม กลับคิดว่าเพราะเรายังไม่มีบุญ บุญกุศลน้อย เมื่อบุญน้อย อุปสรรคจึงมาก เพราะคำว่าศรัทธาต้องสร้างบุญให้ยิ่งใหญ่ยิ่งไปอีก เมื่อศรัทธาที่มั่นคง ย่อมมีอานิสงส์อันไพบูลย์ ท่านอุปมาไว้ว่า เหมือนฝนตกในที่ไกลบนยอดเขาสูง ก็ย่อมลงหาแม่น้ำสมุทรห้วยหนองฉันนั้น เมื่อเต็มแล้วก็ยังผลให้กับชาวนาชาวไร่ ได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำฝน ศรัทธาก็คือความเชื่อผลของการให้ทานเช่นกัน บุคคลใดเมื่อมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลน ศรัทธาย่อมนำผู้นั้นไปสู่สวรรค์ และในท้ายที่สุดอาจถึงพระนิพพานได้ ฉะนั้น บุคคลเมื่อมีทรัพย์น้อย แต่เมื่อมีศรัทธามั่นคง พระอริยเจ้ากล่าวไว้ว่า ไม่ใช่คนจน แม้จะมีทรัพย์น้อย ก็เป็นความจนชั่วคราว เมื่อขยันประกอบไปด้วยอาชีพที่สุจริต และหมั่นสั่งสมบุญการให้ทานอย่างต่อเนื่อง ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ ดุจน้ำที่ไหลที่สูง ลงสู่แม่น้ำทีละหยด หรือฝนตก ที่หล่นใส่โอ่งใส่ตุ่ม ไม่นานก็ทำให้ตุ่ม ให้โอ่งเต็มได้ฉันใด ตรงกันข้ามบุคคลเมื่อมีทรัพย์มาก แต่ไม่ทำบุญทำกุศล ถึงร่ำรวยก็รวยไม่ตลอด เมื่อผลบุญหมดไปแล้ว เมื่ออกุศลเข้าครอบงำ ก็ส่งผลให้หมดตัวได้ เพราะมีความตระหนี่ บุคคลใดไม่ให้ทานไม่ทำบุญ ไม่หมั่นสวดมนต์ รักษาศีลปฏิบัติธรรม ไม่นานในชีวิตก็จะตกต่ำ กลับสู่ความยากจน ดุจไม้ใหญ่ที่รากเน่า ไม่สามารถดูดซึมน้ำและอาหารจากดินได้ ในที่สุดก็ล้ม บุคคลผู้มีศรัทธาจึงได้ชื่อว่ามีอริยทรัพย์ ก็คือทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์ภายในที่บุคคลทั่วไปหาได้ยาก ผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญกุศลเท่านั้น ถึงจะรับรู้ได้ว่าความอิ่มเอิบใจเป็นเช่นใด ความร่ำรวยภายนอก มีเงินสักสิบล้าน ยี่สิบล้าน เราก็ต้องนั่งเฝ้า นอนเฝ้า นอนไม่เป็นสุข แต่เมื่อมีบุญมีกุศลอยู่เต็มเปี่ยม บุญตัวนี้เราไม่ต้องนั่งเฝ้า ไม่มีใครจะแย่งไปจากเราได้ บุญกุศลนี้จะค้ำจุนเรา ไม่ว่าจะไปที่ไหน เราพกเงินพกทอง ยังต้องระวังโจรภัย แต่มีบุญเกาะติดตัวไป ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ไม่มีใครโจรกรรมเราได้ เมื่อถึงที่สุด บุญนี้จะคุ้มครองเรา จะนำเราไปสู่สิ่งดีๆ เพราะบุญเป็นขุมทรัพย์ใหญ่ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายปรารถนา ให้บุญเพิ่มพูนขึ้น เพื่อจะได้สู่สุขาวดี หรือเข้าพระนิพพานได้ เราจะมีบุญได้ก็ต้องมีความศรัทธา ความศรัทธาสามารถปิดอบายภูมิได้ นำชีวิตไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน หากแม้ ในชาตินี้เราเกิดมา ต้องประสบกับความลำบาก ก็ให้คิดแต่ว่า บุญกุศลนั้นที่เราสร้างไว้ยังไม่พอ ในชาตินี้เมื่อมีโอกาสจะทำบุญหรือทำทานก็หมั่นทำ ไม่ว่าจะให้ทานแก่สัตว์ หรือให้แก่บุคคลเพื่อนร่วมโลกที่กำลังตกอยู่ในความลำบาก ข้าวจานน้ำขัน ทำด้วยใจบริสุทธิ์ นี่ก็เป็นเนื้อนาบุญ ยิ่งมาในช่วงโควิดระบาด เราอย่าทอดธุระไม่ใช่ เพื่อนบ้านที่เขาเดือดร้อน เรามีโอกาสช่วยก็ช่วย ผลบุญอันนี้ได้อยู่สองสถาน นั่นคือหนึ่งก็คือได้อานิสงส์ทำให้เรามีความสุขอิ่มเอิบใจ ผลบุญก็ไปช่วยเราในเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ทำให้เรามีผลบุญสามารถที่จะ ไปในสิ่งที่ดีๆได้ ประการที่สองเราได้มิตรเพิ่ม ในโลกนี้แม้เราจะล้อมรั้วด้วยเหล็กด้วยปูน มันก็ยังไม่มั่นคง แต่ล้อมรั้วด้วยเพื่อนบ้าน ย่อมให้ ความสมบูรณ์แก่เรา เราจะทำอะไรก็ไม่ต้องระแวง จะไปไหนก็สามารถทิ้งบ้านเรือนได้ เพราะมีเพื่อนบ้าน เป็นรั้วให้ สุดท้ายขออ้างอิงบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญขอให้รอดพ้นจากโรคโควิดด้วยเทอญ และขอบารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่ดูได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญตลอดไป เจริญพร